มาปล่อยปูกันจ้า วันนี้เรากับเพื่อนๆได้มีโอกาสไปปล่อยปูที่สะพานปลาศรีราชา ในโครงการธนาคารปูม้าคืนปูม้าสู่ทะเลไทย เป็นความร่วมมือระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ โดยเขาจะรับลูกปูลูกปลาจากชาวประมงในท้องถิ่นนำมาอนุบาลให้แข็งแรงรอวันปล่อยตัว ซึ่งเราก็สามารถปล่อยได้ที่สะพานปลาเลยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะคัดตัวที่แข็งแรงและพร้อมที่จะเรียนรู้ชีวิตใหม่ในท้องทะเลได้เลย ส่วนตัวที่แข็งแรงไม่พอเขาก็จะยังอนุบาลไว้ให้น้องแข็งแรงก่อนแล้วค่อยปล่อยนะทำให้เรามั่นใจได้ว่าน้องจะมีชีวิตรอดสูงมาก ซึ่งเพื่อนๆสามารถบริจาคให้กับการปล่อยปูครั้งนี้ได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ เขาก็จะเอาเงินไปซื้อปลาจากชาวประมงต่อไป การปล่อยปูที่มัดขาไว้ เชื่อว่าจะช่วยแก้การติดขัดในชีวิตปัญหาอุปสรรคให้หมดสิ้นไป ไปปล่อยปูกันนะ